สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำซับไตเติลแบบใหม่นะครับ จริงๆจะเรียกมันว่าแบบใหม่ได้ไหมมันก็ไม่เชิงนะครับ แต่มันก็มีอะไรแปลกใหม่ขึ้นนะครับในโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็วิธีการใส่ซับไตเติลในโปรแกรมเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะใส่ยังไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับการใส่ซับไตเติลในคลิปนี้ที่ผมจะสอนนะครับมันจะค่อนข้างต่างไปจากเวอร์ชั่นก่อนๆนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆหรือเคยคอมเมนต์อะไรสักอย่างนี่แหละว่าในแคปชั่นเวอร์ชั่นก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันนะผมไม่ชอบมันเลยว่ามันใส่ยากแล้วก็ปัญหามันเยอะนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยได้อัปเดตตัวใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งมันจะทำให้การใส่ซับไตเติลเนี่ยมันมันง่ายขึ้นแล้วมันก็อาจจะปัญหาน้อยลงนะครับ เพราะว่าการใส่ซับไตเติลในเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันไปทำงานร่วมกับ Essential Graphic นะครับ ก็คือ Essential Graphic เนี่ยมันก็คือการใส่ข้อความปกติที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยแหละ แต่ในโปรแกรมเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันก็เหมือนกับเอาการตั้งค่าของข้อความใน Essential Graphic เนี่ยมารวมกับการใส่ซับไตเติลนะครับ มันก็จะทำให้ซับไตเติลเนี่ยมันเหมือนกับแต่งได้เยอะขึ้นด้วย แล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะผมว่านะ ก็เดี๋ยวไปลองดูที่โปรแกรม Premiere Pro แล้วกันนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่ได้อัปเดตเป็นโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ นะผมก็ยังไม่อยากแนะนำให้อัปเดตนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในเวอร์ชันหลังๆมาของ Premiere Pro เนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหากับการพิมพ์ข้อความเข้าไปในโปรแกรมของเรานะ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆเลยเนี่ยแล้วก็มีคนส่งข้อความมาเยอะมากๆเนี่ยมันคือเวลาเราพิมพ์ข้อความท้ายๆเนี่ยแล้วตัวสุดท้ายของข้อความเนี่ยเป็นสระนะไอ้สระเนี่ยมันจะไม่ขึ้นครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมีวิธีการแก้ของแต่ละคนว่ากันไปนะก็คือบางคนอาจจะใส่จุดแล้วไปแมสออก หรือบางคนอาจจะไปทำยังไงก็ไม่รู้นะแต่คือถ้าเกิดเราไม่อยากให้สระหายเนี่ยเราก็ต้องไปตั้งค่าใน preference ใช่ไหมแต่การตั้งค่านั้นนะสระมันก็จะลอยไปอีกนะมันก็คือการเปลี่ยนแบบเหมือน Text Engine อ่ะเหมือนเปลี่ยนการอ่านค่าเนี่ยให้กลับไปอ่านค่าอีกแบบนึงอะไรสักอย่างนี้นะมันก็จะทำให้สระมันลอยซึ่งผมอ่ะไม่ชอบสระลอยอยู่แล้วผมเคยบอกไปบ่อยมากๆแล้วก็หลายๆคลิปเนี่ยผมไม่ชอบสระลอยแล้วถ้าเกิดเราไม่เอาสระลอยเนี่ยสระมันก็จะหายนั่นก็คือมันเหมือนโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชันหลังๆเนี่ยมันมีปัญหานะผมก็เลยไม่อยากจะแนะนำให้อัพเวอร์ชันหลังๆสักเท่าไหร่นะอาจจะไว้รออัปเดตในอนาคตนะว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะแก้ปัญหาตรงนี้มาหรือยังนะก็ถ้าเกิดแก้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาบอกกันแล้วกันนะแต่ยังไงก็ช่างนะครับถ้าเกิดใครอัปเดตมาแล้วนะครับเป็นโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ นะก็มาลองดูวิธีการใส่ซับไตเติลในเวอร์ชันนี้แล้วกันนะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครใช้เวอร์ชันมาก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วก็มาอัปเดตเป็น สิบห้าจุดศูนย์ เนี่ยก็อาจจะงงอยู่บ้างนิดนึงนะว่าไอ้แคปชั่นเนี่ยมันหายไปไหนใช่ไหมตอนผมเปิดมาที่แรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะผมก็มาคลิกขวาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ new item เนี่ยในเวอร์ชันที่ สิบสี่ กว่าๆเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ new item แล้วก็ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะตรงนี้มันก็จะมีคำว่า caption ให้เลือกนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใส่ซับไตเติลสักเท่าไหร่ในคลิปวิดีโอของผมเพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบไอ้แคปชั่นที่มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะไอ้ฟังก์ชันตัวนั้นนะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้งานมันผมก็เลยมาใช้ไอ้ตรง Type ทู ตรงนี้เนี่ยทำซับไตเติลซะส่วนใหญ่ผมก็มาจิ้มไปใช่ไหมแต่ในเวอร์ชันนี้ครับ Premiere Pro เวอร์ชัน สิบ ห้าจุดศูนย์ ครับ วิธีการทำซับไตเติลของมันครับ มันจะมีแถบตรงเนี้ยเหมือนเป็น workspace เนี่ย มันจะเขียนคำว่า caption นะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงด้านบนครับ มันจะมีเขียนคำว่า caption ครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่า caption ไปเลยครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ caption มันจะเป็นเหมือน workspace อันใหม่ขึ้นมาให้เพื่อนๆเลือกนะ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับคำว่า caption กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีเด้งหน้าต่างตรงนี้ครับ นี่ครับคำว่า text ตรงนี้นะ หรือถ้าเกิดของใครไม่มี text ตรงนี้เนี่ย สมมุตินะ อันนี้สมมุติแต่คือกด caption ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ควรจะมีคำว่า text ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดใครไม่อยากเปิด workspace caption นะ ก็ให้เพื่อนๆเปิดแค่แบบเขาเรียกว่า panel อ่ะ เออ เปิดแค่ panel ของ text อย่างเดียวก็ได้ ก็คือมาที่ Windows นะครับ แล้วก็มาติ๊กคำว่า text ตรงนี้นะ มันก็คืออันนี้เนี่ยแหละคำว่า text นะ ในเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ เนี่ย มันก็จะเป็น panel คำว่า text นะ แต่ workspace ก็คืออยู่ในสัดส่วนพื้นที่การทำงานของส่วน caption นั่นเองนะ ก็มาในแท็บของ text ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีเขียนคำว่า create new caption tag ให้เพื่อนๆกดคำนี้เลยนะ create new caption tag ไอ้กดคำนี้เข้าไปเนี่ย ในเวอร์ชันนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับแบบเอ่อ subtitle ของเราเนี่ย มันจะสร้าง layer ขึ้นมาต่างหากอีกหนึ่ง layer นะ หรือเพื่อนๆอาจจะมีหลายภาษาก็ช่างนะ สมมุติเราทำหลายภาษาเนี่ย มันก็จะสร้าง track track ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอีกหลาย track track ที่ผมพูดถึงเนี่ย มันจะมาอยู่ในไทม์ไลน์ของเราแล้วนะ มันจะแยกกับด้านล่างเนี่ย อย่างเส้นด้านล่างตรงนี้มันคือเสียง track ของเสียงทั้งหมด แล้วก็เหนือเส้นนี้ขึ้นไปมันก็คือ track ของภาพทั้งหมดใช่ไหม แล้วก็ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมี track ของซับไตเติลโดยเฉพาะเลยนะ มันจะมี track ของซับไตเติลโดยเฉพาะ ถ้าเกิดเรากดไปเนี่ยมันก็จะสร้าง track ของซับไตเติลขึ้นมาให้เรานะ เพื่อนๆลองกดไปเลยนะ กด create new caption track อ่าพอกดมาเนี่ยมันก็จะมีเขียนคำว่า format ใช่ไหมมันก็ถามเรา format แบบไหนอ่าก็เลือกคำว่า subtitle นะ แล้วก็ style เนี่ยเรายังไม่มีแล้วก็ none ไปกดโอเค อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันสร้าง track มาให้เรานี่ครับมันจะคือ track ซี หนึ่ง มันก็คือ track ของ caption นั่นเองนะมันก็คือ subtitle ตรงนี้เนี่ยมันจะมีหนึ่ง track ให้เราแล้ว ตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ subtitle ของเราลงไปเนี่ยแหละ แต่ใน subtitle ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ caption ในเวอร์ชันก่อนที่ผมเคยสอนนะไอ้ caption เวอร์ชันก่อนเนี่ยมันเป็นเหมือนหนึ่งคลิปอะเอาเราเรียกว่าหนึ่ง สมมุติ หนึ่ง อันเนี่ยมันจะมีข้อความย่อยๆอยู่ใน layer นั้น layer นั้นอีกทีหนึ่งใช่ไหมมันจะมี layer ย่อยๆ ก็คือเป็นคำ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 อยู่ใน layer ใหญ่นั่นเองนะแต่ในเวอร์ชันนี้มันเป็นเหมือน layer แยกแต่ละคำแต่ละคำไปเลยนะมันก็เหมือนกับที่เราพิมพ์ใน Type ทู นั่นแหละแต่คือเราไม่ได้ใช้ไอ้ Type ทู ตัวนี้พิมพ์ลงไปตรงๆเราพิมพ์ไปในส่วนของ Subtitle ตรงนี้เนี่ยเพื่อให้โปรแกรมมันรู้ว่าเราพิมพ์เป็น Subtitle นะก็วิธีการพิมพ์ขึ้นไปนะอ่ะเดี๋ยวผมเอาคลิปของผมสักคลิปหนึ่งเข้ามาก่อนแล้วกันนะ อ่าตอนนี้ผมก็เอาวิดีโอของผมเข้ามาหนึ่งอันใช่ไหมก็เออเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ตามที่ผมพูดไปแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการเพิ่มซับไตเติลเข้าไปเนี่ยมันจะทำยังไงนะก็เมื่อกี้เรา create tag ขึ้นมาแล้วหนึ่งอันใช่ไหมอันนี้ก็คือ tag ของ caption ก็คือซับไตเติลนี่แหละมันจะมี tag ของมันต่างหากโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมที่เราต้องการจะขึ้นข้อความอันแรกแล้วกันนะก็พอเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่คำแรกอย่างของผมเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมขยายนี้นิดนึงพอเราเอาเส้น playhead มาไว้ตรงนี้แล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ add new caption segment กดเข้าไปเลยนะครับอ่าพอกดมาแล้วเนี่ยมันก็จะมี layer ขึ้นมาให้เราหนึ่งอันใช่ไหมอย่างที่ผมบอกเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมันเป็น layer ใหญ่ของแต่ละคำคำนั้นไปเลยนะอย่างในเวอร์ชันก่อนเนี่ยถ้าเกิดเรา create caption ขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีข้อความย่อยๆอยู่ในนี้ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้ไม่ใช่แล้วนะก็พอเรากดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาดับเบิลคลิกเปลี่ยนคำไปเลยนะแต่เดี๋ยวผมจะฟังก่อนว่าผมพูดว่าอะไรนะ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ background นะครับ
สวัสดีครับทุกคนก็พิมพ์ไปนะครับแต่ผมอาจจะพิมพ์ช้าหน่อยนะ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
อ่ะสวัสดีครับทุกคนคำนี้เสร็จเนี่ยพอไอตัวนี้เนี่ยมันยาวอย่างนี้ใช่ไหมแต่คำที่เพื่อนๆพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยมันสั้นแค่นี้ใช่ไหมเราก็เส้น playhead เนี่ยมาไว้แค่ตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆกดตัวนี้นะครับ split segment กดไปหนึ่งทีอ่ามันก็จะมีไอคำเนี้ยขึ้นมาอีกทีหนึ่งแต่จริงๆเนี่ยผมว่าทำอย่างนี้มันอาจจะยากนิดนึงแต่เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าจะทำไง
สวัสดีครับทุกคน
พอเรากด split ขึ้นมาเนี่ยมันคือเหมือนเป็นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันใช่ไหมจริงๆอันเนี้ยมัน split มันมันแยกไม่ตรงกับคำที่เราต้องการวิธีของผมนะวิธีของผมที่ผมแนะนำนะสมมุติผม undo กลับไปก่อนนะ Ctrl Z อ่ะเรายังไม่ได้ตัดใช่ไหมแต่คำเนี่ยเราพูดแค่นี้ใช่ไหมสวัสดีครับทุกคนเราพูดเดี๋ยวเส้น playhead มาวางใหม่
สวัสดีครับทุกคน
อ่ะคำของเราแค่นี้สวัสดีครับทุกคนแล้วเราจะต้องการพิมพ์คำใหม่ใช่ไหมให้เพื่อนๆทำตามผมนะกดที่ตัวแคปชั่นนะกด Ctrl K ตัดได้เลยนะมันเหมือนเป็น Type ทูนั่นแหละมันเหมือนเป็นอย่างนั้นนะแต่มันมันไม่เชิงว่าเหมือนซะทีเดียวนะแต่มันเหมือน Type ทูนะอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันสามารถตัดตัว layer ของแคปชั่นนี้ได้เลยนะเพราะว่ามันแยกตัวกันทั้งหมดมันแยกตัวพอเพื่อนๆแยกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาพิมพ์คำใหม่ได้เลยนะอย่างนี้นะเราก็ฟังไป
คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ
อ่ะ เราอาจจะตัดไปก่อนเลยก็ได้นะเราอาจจะฟังก่อนแล้วเราตัดไปเลย
สอนวิธีการทำ
อ่ะนี่ครับวิธีการทำเรากดตัวนี้ Ctrl K อ่ะแค่นี้แล้วเราก็พิมพ์
ทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมผมก็จะมาสอนวิธีการทำ
อ่าแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยไอภาษาไทยเนี่ยมันมันชอบแบบมันจะมีแบบอย่างเงี้ยสระมันจะหายนะวิธีการแก้ของแต่ละคนเนี่ยบางคนก็อาจจะกด space หรือ space bar เนี่ยเว้นออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้สระมันขึ้นมานะแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่ผมก็เลยแบบยังไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้อัพมาเป็นเวอร์ชันนี้สักเท่าไหร่นะแต่มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ผมสอนวิธีการใส่ซับไตเติลในเวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ ผมก็จะต้องมาทำให้เพื่อนๆดูนะอ่าเราก็แก้คำไปถ้าเกิดเราพิมพ์ผิดพิมพ์อะไรเงี้ยเราก็กดแก้ได้เหมือนกับอันเก่านั่นแหละนะ เอาจริงๆแล้วมันก็ไอ้ส่วนของตรงเทคเนี่ยมันก็จะเหมือนกับในตัวแคปชั่นอันเวอร์ชันก่อนนะ แต่ตรงนี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันแตกต่างกันตรงไหนและมันดีกว่าเวอร์ชันก่อนยังไงนะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปสัก สี่ห้า ประโยคแล้วกัน เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเยอะขนาดไหน
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ background นะครับ back
background นะครับ อ่ะเราก็ตัดไปอย่างนี้ใช่ไหม เราก็พิมพ์ จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะ มันก็สามารถ double click ตรงนี้ได้เหมือนกันนี่ครับ เราจะพิมพ์ตรงหน้าจอ preview ตรงนี้เลยก็ได้ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวผมฟังก่อนว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไร
ทำ background นะครับ
background นะครับ
ทำ background นะครับ background ที่เราเราจะทำในคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็
อ่ะเราก็ดึงไปให้ยาวๆเลยก็ได้นะ อันเนี้ยเราก็ดึงไปให้ยาวๆอย่างนี้ แล้วเราก็ตัด
จะทำใน background ที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับ
background ที่เราจะทำ background ที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็พิมพ์ไป
ครับ background ที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ ไอคลิปที่ผมกำลังนั่งตัดอยู่เนี่ย อันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับคลิปที่สอนอันนี้นะ แต่คือเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะว่าผมพูดอะไรประมาณไหนนะ แล้วใส่ซับไตเติลยังไง
ก็จะเป็นประมาณนี้คลิปนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อ่า เราก็ double click ไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ เอาแค่นี้แล้วกันนะ วิธีการใส่ซับไตเติลผมพิมพ์ช้ามันเลยแบบกลัวจะเสียเวลาคลิปเยอะ ผมก็ตัดออกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมก็ดึงออกอย่างนี้ ผมแยกออกไปก่อนแล้วกันตรงนี้นะซับไตเติลไม่เกี่ยวกัน เพราะว่าผมได้ทำแค่ครั้งหน้าตรงนี้ ก็จะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะคลิปนี้
จะมาสอนวิธีการทำ background นะครับ background ที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อ่ะสมมุตินะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอีกแบบเอออันเนี้ยเป็นภาษาไทยแล้วใช่ไหมแต่สมมุติเนี่ยเราอยากจะได้อีกภาษาหนึ่งแต่ระยะเวลาเดียวกันเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่ add track ตรงนี้นะ คลิกขวาตรงนี้นะครับ add track ขึ้นไปนะ กดนี่ครับ subtitle แล้วก็อ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรกดโอเคอ่ามันก็จะขึ้นมาอีกอันหนึ่งให้เราใช่ไหมล่ะนี่ครับมันก็จะเป็น ซี หนึ่ง ก็คือ caption หนึ่ง caption สอง นั่นเองนะ เราก็จะพิมพ์ไปอีกทีหนึ่งก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจัดตำแหน่งกันอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ อันนี้ในกรณีที่ถ้าเกิดเราอยากจะแยกตัวแบบไอตัวโปรแกรมเนี่ยมันสามารถ export ไฟล์ที่เป็นไฟล์ซับอย่างเดียวออกไปจากกันได้นะ เราไม่ต้องเอาซับให้มันฝังอยู่ในวิดีโอเนี่ยมันสามารถทำได้ แต่ในคลิปนี้ผมจะยังไม่ขอพูดถึงนะ เพราะว่ายังไม่ได้ศึกษามาถ่องแท้ดีพอกับการ Export ไฟล์เป็น เอส อาร์ ที นะ ไว้เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มแท็กก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากพิมพ์ สอง ภาษาอยู่ในตัวเดียวกัน ก็คือทำเหมือนปกตินั่นแหละ เราก็พิมพ์ไปอย่างนี้ใช่ไหม ก็อย่างที่เพื่อนๆทุกคนทำนั่นแหละ แต่ผมจะยังไม่เคยทำนะ ไม่รู้ว่าใช้คำนี้ถูกไหมอ่ะเนี่ยครับ hello guy อ่ะเราก็พิมพ์ไป <laughs> แค่นี้อ่ะผมลบภาษาอังกฤษดีกว่าอายเขาไม่รู้พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกอ่ะก็เอาเป็นภาษาไทยอย่างนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็แนะนำไว้ว่ามันสามารถ add track ขึ้นไปได้อีกได้อีกได้อีกนะ ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มไปอีกอ่ะแต่อันเนี้ยผมจะ delete ออกไปก่อนแล้วกันอ่ะก็ประมาณนี้ แล้วก็เราจะมาเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนรูปแบบต่างๆนะ อันนี้คือมันเหมือนเป็นฟังก์ชันเด็ดของในเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มที่ตัว Subtitle ของเราเนี่ย หรือเราต้องการจะปรับแต่งทั้งหมดนะ เราสามารถลากคุมทั้งหมดอย่างนี้นะ ลากคุมทั้งหมดอย่างนี้ ลากคุมไปเลย พอเราลากคุมทั้งหมดแล้วเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีแถบ Essential Graphic ใช่ไหมที่เราไว้ปรับแต่งฟอนต์นั่นแหละ ที่เราไว้พิมพ์ใน Type ทู อะไรเงี้ย เราก็มาปรับแต่งตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เหมือนกันเลยครับ มาในส่วนของแถบตรงนี้นะ เหมือนกันเลย มาในส่วนแรกครับ ตรงนี้ครับ มันเป็นที่เปลี่ยนฟอนต์ เราก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์ไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ อ่า แล้วเราก็เปลี่ยนฟอนต์ไปแล้วเรียบร้อยนี่ครับ แล้วก็ขนาดนี่ครับ เราก็เพิ่มไปเนี่ยครับ มันก็จะเปลี่ยนทุกตัวเลยนะนี่ครับ ถ้าเกิดเราเลือกทุกตัวนะ แต่อันนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้ มันสามารถพิมพ์ได้แค่นี้เองเหรอ อ่า แล้วก็ย่อมันเล็กลงอีกนิดนึง อ่า ประมาณนี้ ซับเราอาจจะไม่ต้องตัวใหญ่มากมาย ผมจะเอาประมาณนี้ นี่ครับ มันอาจจะเตี้ยไปใช่ไหมอ่า เราก็ลากคุมทั้งหมดเหมือนเดิม หรือถ้าเกิดตรงเนี้ยเรามีเยอะเราจะลากคุมตรงนี้ก็ได้นะ นี่ครับ อ่า Control A ไป แต่ตอนเนี้ยมันมีไอตัวซับอันหลังสุดเนี่ยที่ผมยังไม่ได้แก้ใช่ไหมมันมีอันที่หกเราไม่เอาก็ได้ หรือเราจะมาลากตรงนี้ก็ได้ง่ายๆ ก็ลากคุมไปอย่างนี้ใช่ไหมพอเราเปลี่ยนฟอนต์เสร็จเนี่ย เปลี่ยนขนาด เปลี่ยนอะไรเนี่ย เอาตรงนี้ก็คือปกตินั่นแหละ เราจะไว้ด้านบนน่ะ เราก็กดไปด้านบน ด้านล่าง ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านกลางอะไร เราก็กดไปตามนี้นั่นเองนะ แล้วก็ถ้าเกิดมันเตี้ยไปนะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นอย่างนี้ นี่ครับ ผมว่ามันเตี้ยไปหน่อย ผมก็จะไว้ประมาณนี้ใช่ไหมอ่า แล้วก็เลื่อนแกนนี้ครับ แกนนี้น่าจะเป็นซ้ายขวานี่ครับ ซ้ายขวาจริงๆ แล้วก็เราเลื่อนแกนนี้พอ ผมก็จะไว้ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้มันก็จะมี เอ่อ เป็นข้อความที่มีแต่เงาใช่ไหมมันมีเงาของมันด้วย ผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใส่ stroke ให้มัน stroke ก็คือขอบนี่ครับ ใส่ stroke นี่ครับ เราจะใส่ stroke แล้วก็ใส่ไป แต่ผมจะใส่เป็นสีดำ อ่า ลองใส่สีดำนี่ครับ stroke ก็มาแล้ว แค่นี้เองนะครับ ไม่มีปัญหากับไอตัว stroke ที่มันเป็นแฉกๆเหมือนในเวอร์ชันก่อนแล้วนะ ที่ผมบอกเนี่ยว่ามันมีปัญหาเยอะเนี่ย ไอตัวแคปชั่นเวอร์ชันก่อนเนี่ยมันก็คือประมาณนี้นั่นแหละ ที่มันมีแบบไอแฉกๆแหลมๆแหลมๆเนี่ย ถ้าเกิดเราเพิ่ม stroke ไปเนี่ยมันจะมีปัญหานะ แต่อันนี้คือไม่มีแล้วหรือเปล่า หรือผมยังไม่ได้ลองเปลี่ยนฟอนต์อื่นๆดู ก็น่าจะไม่มีนะ ผมเดาเอานะ เพราะว่าผมยังไม่เคยลองเปลี่ยนฟอนต์อื่น ก็เพิ่งอัปเดตมาก็ลองทำกันเลยนั่นแหละ จริงๆก่อนอัดคลิปเนี่ยผมก็เพิ่งมาลองแค่ครั้งเดียวเองนะ แต่ตรงเนี้ยมันไม่น่าจะมีอะไรมากมายไง เพราะว่าเราก็เคยใช้กันอยู่แล้วแหละ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากใส่ background ก็ได้อะเราปิด stroke ออกไป เราอยากใส่ background ก็ใส่ background ไป ปกติ นี่ครับ ใส่ background แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่อยากใส่ background เราใส่เป็นเงาไอ้พวกนี้มันใส่เพื่ออะไรเพื่อที่บางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยไอ้ตัวซับเนี่ยมันจะกลืนไปกับภาพของเราสมมุติภาพของเราเนี่ยถ่ายอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยแล้วตรงนี้เราเป็นข้อความสีขาวใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราไปถ่ายในช่วงที่แบบด้านหลังเนี่ยหรือภาพนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เป็นสีขาวเนี่ยซับมันก็จะมองไม่เห็นนะการปรับแต่งพวกนี้เนี่ยมันเลยทำให้ซับมันเด่นขึ้นมาอย่างปกติที่คนเราทำเนี่ยซับเนี่ยซับเขาจะใส่เป็นสองสีสองสีหมายความว่าไม่ใช่สองสีหมายถึงตัวข้อความสองสีนะแต่ใส่สองสีหมายถึงว่าตัวซับสีหนึ่งแล้วก็ตัว stroke สีหนึ่งอาจจะเป็นสีตรงข้ามกันอย่างเช่นสีขาวตัวหนังสือสีขาวแล้วก็ stroke สีดำเพื่อที่ถ้าเกิดพื้นหลังหรือภาพของเราเนี่ยเป็นภาพสีขาวเนี่ยเราไปถ่ายแล้วเป็นภาพสีขาวเนี่ยไอตัวขอบเนี่ยมันก็ยังมีขอบที่เป็นสีดำที่เป็นสีตรงข้ามกับภาพของเรานั่นเองนะอันนี้คือใส่เพื่อที่ให้สามารถมองเห็นตัวซับได้อย่างชัดเจนนะเพราะว่าซับมันมีขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เพื่อให้เราอ่านได้อย่างชัดเจนนะบางคนอาจจะลืมจุดประสงค์ของซับนี้ไปนะว่าซับทำมาต้องอ่านออกแล้วก็เห็นชัดนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใส่ stroke แต่เราอาจจะใส่เงาขึ้นมาก็ได้นะตัวเงามันก็ยังช่วยให้มันแบบเด่นขึ้นมาได้บ้างนะอย่างเงี้ยอาจจะใส่เงาขึ้นไปให้มันแบบเออให้มันดูมีอะไรอ่ะให้มันไม่ได้เป็นสีขาวล้วนอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดภาพด้านหลังเป็นสีขาวล้วนเนี่ยมันก็ยังพอมองเห็นได้บ้างนะแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยใส่ stroke เนี่ยมันก็จะเห็นได้เด่นชัดนะหรือไม่บางคนเนี่ยเขาใส่ไปเป็น background สีดำไปเลยนะก็ใส่เป็น background สีดำไปเลยเนี่ยมันก็จะ safe สุดนั่นแหละก็บอกไว้แนะนำไว้แล้วกันนะประมาณนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้เราก็ปรับแต่งอะไรของเราให้เรียบร้อยนั่นแหละเราอยากจะปรับแต่งอะไรเราก็ปรับไปนะก็อืมตรงนี้มีอะไรอีกไหมอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะอย่างที่ผมบอกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่ปรับแต่งของ Type ทู ปกติที่เราเคยใช้ในเวอร์ชันก่อนๆนั่นแหละมันก็คือปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดนะมันก็คือมันจะง่ายกว่าที่ในตัวเวอร์ชันก่อนเนี่ยมันมาปรับแต่งในตัว Panel ของ Caption เองนะอันนั้นก็จะปรับยากก็วิธีการ Export นะครับวิธีการ Export Subtitle ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ตัวซับเนี่ยมันฝังเข้าไปในคลิปของเราถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างวิธีที่ผมจะสอนเนี่ยบางที Subtitle ตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่ติดไปในคลิปของเราอย่างที่หลายๆคนมีปัญหานะสมมุตินะในไทม์ไลน์ผมเนี่ยมีสองงานตัวนี้คืออีกงานหนึ่งเราไม่เกี่ยวเราไม่เอามันเราจะเอาแค่งานแรกให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมหลังสุดกดตัว O ที่คีย์บอร์ดเพื่อทำการ mark นะหรือของใครเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงหัวคลิปนะสมมุติของใครไม่ได้อยู่หัวคลิปเราเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมหลังสุดกดตัว O เส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกสุดกดตัว I เราต้องทำการ mark in กับ mark out ให้มันเพื่อเราจะเลือกแค่นี้ต้องการ export แค่นี้พอเรา mark เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกด Ctrl M นะ พอกด Ctrl M เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆตั้งค่าตามที่เราต้องการนั่นแหละเราก็เลือก เอช สองหกสี่ อะไรก็ปกติว่ากันไปนะตามที่เพื่อนๆต้องการตามที่เพื่อนๆเคย Export ไปนั่นแหละอ่ะแล้วก็วิธีการ Export ให้ซับมันติดไปด้วยนะครับให้เพื่อนๆมาที่แถบตรงนี้ครับ Caption ตรงนี้นะให้เพื่อนๆมาในส่วนของ Export Option ครับตรงนี้นะครับเลือกคำว่า Burn Caption into Video ไปด้วยนะกดไปเลยนะพอกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะอ่าเราลองเลื่อนดูได้นะครับไทม์ไลน์ของเราเนี่ยครับขึ้นมาแล้วนะสวัสดีครับทุกคนอ่ะมันก็ขึ้นมาของมันอย่างนี้ให้มันขึ้นนะครับดูใน Preview ตรงนี้คือภาพที่เราจะ Export ออกไปแล้วในส่วนอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็ตั้งตามปกติที่เราเคยตั้งไปนั่นแหละอ่าหรือใครจะเลือก preset อะไรก็ว่ากันไปนะแต่คือที่สำคัญถ้าเกิดเราอยากได้แคปชั่นไปด้วยเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้ซับไตเติลลงไปด้วยเนี่ยเราต้องมา burn caption into video ไปด้วยนะแล้วก็กด export ไปได้เลยนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับอธิบายเยอะนิดนึงนะมันค่อนข้างมีอะไรต้องพูดเยอะนะครับเกี่ยวกับการทำข้อความเกี่ยวกับการทำอะไรพวกนี้นะก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนครับสามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนอยากให้สอนอะไรอยากให้แนะนำอะไรอยากติชมตรงไหนอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ